สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอ NiceMutelu นะคะ ที่เพจและช่อง NiceMutelu นะคะ วันนี้ไพ่อยากจะมาบอกอะไรแก่คุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะไพ่อยากบอกอะไรแก่คุณ การดูดวงในวันนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ random หรือแบบสุ่มนั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้เจอวิดีโอนี้นะคะ ดวงนั้นอาจจะเป็นของคุณ บางคนก็ตรงนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ตรงนะคะ เพราะเป็นการดูแบบสุ่มดูแบบโดยรวมนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรแก่คุณ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาด้านการเงินก็คือว่ามีเงินเข้ามาทางเดียวนะคะ ทางเดียวหรือนานๆครั้งจะมีเงินเข้ามาเป็นก้อน แต่ในระหว่างทางของการรอเงินเข้ามาอีก เราจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะคะ รายจ่ายล้น รายรับมีน้อยเนี่ยเห็นไหมคะ รายรับมีหนึ่งหรือมีเป็นก้อนมีแค่หนึ่งมีแค่หนึ่งครั้ง รายจ่ายมากนะคะ รายจ่ายจะมากกว่ารายรับนะคะ แล้วก็เฝ้ารอคอยนะคะ รายรับที่จะมา support ในชีวิตของเรานะคะ ยังรอคอยนะคะ รอคอยแบบมีความหวังนะว่าจะได้มาดูซิว่าการรอคอยของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ บางคนมีเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามานะคะ เจ็บป่วยหรือเงินไม่พอใช้ ไพ่ในวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของการเงินซะมากกว่านะคะ เป็นเรื่องของการเงินซะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขนะคะชะตาดวงของการเงินเราจะทำอย่างไรนะคะ ในไพ่นะคะจะบอกว่าจะได้หนี้เก่าหรือบุญเก่าที่เราเคยทำสั่งสมไว้นะคะ จะมาหนุนนำมาคลี่คลายการเงินที่ติดขัดหรือการรอคอยนะคะแล้วนะคะในระยะนี้อาจจะมีโชคนะคะ มีโชคไพ่ใบนี้คือมีโชคลาภถูกหวยมีโชคนะคะ คือเห็นได้เลยว่าในขณะนี้ผู้ที่ดูคลิปแม่หมอนะ ใครที่กำลังมีปัญหาด้านการเงิน มีเงินเข้ามาด้านเดียว หรือมาเป็นก้อน หรือมีเงินเข้าน้อยกว่าจ่าย แล้วก็รอคอยการเงินที่จะเปลี่ยนแปลง หรือรอคอยหนี้เก่า รอคอยเขาจ่ายเงิน รอคอยสิ่งที่เขาค้างไว้ เขาบอกจะจ่าย เขาบอกจะให้ แต่เรามันยังไม่มา เรามองเห็นอยู่ว่าเขาจะให้ แต่เขายังไม่ให้นะคะ จะได้นะคะ จะได้ จะมีโชคด้วย จะได้เงินนะคะ นี่นะคะ เทวดาเห็นสิ่งที่เราทำดีนะคะ คนที่เข้าวัดทำบุญนะคะ หรือคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ใช่แค่จะไปวัดแล้วก็จะได้ดีนะคะ คนที่มีจิตใจดี คนที่แบ่งปันคนอื่น แม้แต่การพูดให้คนอื่นรู้สึกดีนะคะ ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นทางคำพูดด้วย จะมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือด้านการเงิน ชีวิตการเงินจะดีขึ้นนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีโชคด้วยนะคะ เด่นในเรื่องของโชคและความรู้สึกนะคะ อาจจะมองว่า โอ๊ย เหมือนจะมองไม่เห็นเลยนะ เหมือนจะมองไม่เห็นทาง แต่ฟันธงและ confirm นะคะว่า คุณจะมีโชคและคุณจะได้เงิน คนที่มีลูกหนี้จะได้หนี้สินคืนค่ะ